สี่ทุ่มกว่าเราก็มาจัดอันดับกันในโหมดไหนเนี่ยเรียนชำระบาปเหรอ ไปครับวิ่งก่อนแล้ว จะมาจัดอันดับหรือจะมาจับจัดศพกันครับเนี่ย มันอยู่ทางไหนแล้วมันวิ่งไปทางไหนกันหมดแล้ว อยู่ข้างหน้าหนึ่งตัว ลงไปหนึ่งในชุดดำ เรือโอ้โหใครมายิงข้างหลังเพื่อนมันมาช่วยเรือ ข้างหลัง สวย อีกตัว เรือ หมด ร่วงเลย ร่วงไปแล้ว เรือ สวย หมด เรือ ยิง ร่วงสาม ร่วงสามขึ้นเลยขึ้นข้างบน นะ เออ เรือใครวะ สามเรือกำลังช่วยตัวเอง เอ็ม วี พี ใช่ไหม เพื่อนยิงหมดเรา สับมันครับสับมันเอาดาบแล้วมาเอาสู้ดาบไม่ได้ มีคนเดียว ดาบสับมัน สวยสองตัว อีกสองสับลงเลย สาม เอาอีกเอาอีกตัว เลือดจะหมดเลือดจะหมด ไม่ทันยาเลย เอาหมด มาแล้วขอ ร่วงร่วง ร่วงแล้วครับ ไม่ซ้ำมัน สวย โอ้ยมันยิงวะ หมด ว่าโอ้โห สวย โอ้โหนอนตายสามเลยข้างบน เฮ้ย นั่นแหละ สามมันครบแล้ว โอ้ย ตายไปสิครับ เรือ มันลงมาสองตัว เหลือสาม หมด เป็นไงล่ะ ชนะจนได้ สิบเอ็ดสามสองครับสี่สามหมดบิด ชนะไปสี่สามหมดบิด